สวัสดีเลยนะฮะกลับมาอยู่กับรายการ Akira Yamato เช่นเคย และวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม War Thunder กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในเร็วๆนี้ที่ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าจะมีอัปเดต Top Gun ซึ่งทางนี้ก็ค่อนข้างพูดตรงๆมันก็คาดหวังเลยนะ ก็อยากขับ เอฟ สิบสี่ Tomcat แหละ แต่ มองอีกทางนึงก็ไม่ค่อยอยากขับ เอฟ สิบสี่ Tomcat สักเท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่า มันเสีย balance นิดหน่อยมันต้องจัดเยอะแต่เดี๋ยวเรื่อง Top Gun นั่นไว้คุยกันตอนที่มันออกมาจริงๆแล้วกัน ที่จริง Top Gun ที่สนใจที่สุดก็คือรถอิตาลีที่ติดปืนร้อยมมแค่คันนะคันเดียวเลยที่มันเป็นรถสงครามโลกสนใจแค่คันนะที่เหลือไม่ค่อยสนใจหรอกที่เหลือมัน พวกรถพรีเมียมนั่น pay to win ทางนี้ไม่ค่อยสนใจหรอกไม่จ่ายอ่ะนะ อ่ะเรื่องนั้นก็ไว้มาคุยกันต่อทีหลังละกันเรื่องเรื่อยเปื่อย วันนี้ก็ มาคิดคอนเทนต์ว่าจะมาขับ เอ็ม โฟร์ เอ ทรี รุ่นปืนหนึ่งร้อยห้า มม ซึ่งตัว เอ็ม โฟร์ เอ ทรี รุ่นปืนหนึ่งร้อยห้า มม นี้ถูกออกแบบมาเพื่อ ทำลายสิ่งปลูกสร้างทางทหารต่างๆอย่างเช่นบังเกอร์หรือสิ่งกีดขวางต่างๆพวกนี้ ซึ่งถามว่ามันยิงรถถังได้ไหมจริงๆมันก็ยิงเข้านะเพราะว่าเรามีกระสุน heat เจาะหนึ่งร้อยสามสิบ มม เอาจริงมันก็ถือว่าโอเคนะ เพียงติดปัญหาที่ว่ากระสุนมันจะค่อนข้างย้อยหนักดังนั้นทางนี้ก็คงต้องต้องจัดคำนวณอะไรดีๆหน่อยอะ่ะ แล้วก็จะมีกระสุนอีกรุ่นหนึ่งก็คือกระสุนรุ่น เอช อี แต่ทางนี้ก็คงไม่น่าจะได้ใช้เพราะว่ากระสุน heat มันก็ hull break ได้ไงทางนี้ก็จะเตรียมไปแต่กระสุน heat อย่างเดียวก็พอ และเราก็มี smoke screen ด้วยทางนี้ก็จะไม่ใช้แล้วก็จะเตรียมคันอื่นไปด้วยอย่าง เอ็ม ทรี Lee จริงๆไม่ค่อยอยากเอาไปเลยเพราะว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เกราะมันค่อนข้างแย่นะ แล้วก็มี เอ็ม สิบหก สำหรับต่อต้านอากาศยาน เอ็ม ทรี อันนี้เอาไปเผื่อเฉยๆเผื่อว่ามีโอกาสได้ใช้อะแต่ก็คงไม่ได้ใช้หรอก แล้วก็ พี สี่สิบ อี หนึ่ง ลำนี้เอาไปสำหรับ ทั้ง Ground Attack แล้วก็ สำหรับอยู่น่านฟ้าเอาแต่ที่จะขับหลักๆก็คือ เอ็ม โฟร์ เอ ทรี เนี่ยแหละถ้าไม่โดนยิงตายก่อนทางนี้ก็วิจัยอะไรมาค่อนข้าง จริงๆก็เป็นรถคันแรกๆที่เล่นของสหรัฐนั่นแหละเป็นหนึ่งในไม่กี่คันที่ชอบด้วยมั้ง เพราะ tier มันค่อนข้างต่ำอ่ะนะ แม้แต่ใน arcade arcade มันก็ สามจุดศูนย์ นะมันก็ยังถือว่าต่ำอยู่ ทางนี้ก็เลยค่อนข้างชอบเล่นอยู่แต่ในนี้มัน สองจุดเจ็ด ก็ถือว่าโอเค เกราะ ถ้าเทียบกับ บี อาร์ อ่ะ สองจุดเจ็ด อ่ะอ่า มันก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสยิงไม่เข้านะ พวก ถ้ามันยิงป้อมอ่ะมันจะมีสิทธิ์บางจุดที่เข้าอยู่ไงพวกใกล้ๆปืนอย่างเงี้ยมันจะมีสิทธิ์เข้าอยู่ แล้วก็ ที่ไม่ค่อยชอบก็คือถ้าเกิดมันเจออัพ บี อาร์ เงี้ย อ่า อันนี้เราซวยแน่นอนอย่าง Murder ทรี เงี้ย Murder Murder ทรี อะไรเนี่ย มันยิงเราเข้าไง และนัดเดียวจอดทุกจุดด้วย เว้นแต่ว่าจะอยู่ไกลมากๆ หรือเขายิงไม่โดนน่ะ แต่เราก็ยิงสวนได้จุดห้าศูนย์ได้อยู่ ก็ หวังว่าจะรอด หวังว่ามันจะเป็นเกมที่ดีอะนะ เพราะว่าถ้ามันไม่ดีอะแปลว่าเกมอื่นมันก็จะไม่ดีตาม ก็หวังว่าเกมแรกมันจะดีละกัน โอ้ยเหี้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้วะทำไมต้องเป็นแบบนี้ อ่า map มันแผนที่มันไม่ค่อยโอเคสำหรับ Sherman Heat อ่ะ มันมันมีสิ่งกีดขวางเยอะอ่ะ มันไม่ค่อยโอเคสำหรับ Sherman Heat เอาซะเลย เดี๋ยวแป๊บนึงลดกระสุนก่อน อ่า ไม่ว่าจะเล่นเกมไหน ถ้าขับรถที่มันมีลูก เอส อี เป็นไปได้ให้เอาไปอย่างน้อยห้าลูก เผื่อเจอรถที่มัน hull break เขาก็ยิงกระสุน เอ พี ธรรมดามันจะไม่ hull break ฉะนั้นเตรียมไปก็ดี อ่า แต่อันนี้ Sherman Heat มันเป็นลูก Heat อยู่ละ ทางนี้ก็เลยจะไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ อ่า up tier up tier มันมี อ่า มั่นใจว่า Panzer โฟร์ จี น่าจะเป็น tier รู้ว่า tier สูงกว่าอ่ะ แต่ไม่มั่นใจอ่ะ Panzer โฟร์ จี มันน่าจะ สามจุดเจ็ด หรือเปล่านะ แล้วก็เอาจริงๆ Sherman สำหรับ ในเกมที่แบบอย่างเงี้ย ในเกม realistic อะ Sherman ถือว่าเป็นรถที่ขับช้านะ เพราะว่า Sherman นะเนาะ มัน มันไม่เหมือน Panzer โฟร์ อะ Panzer โฟร์ มันขับเร็วอะ บอกไม่ถูกอะเอาเป็นว่า Panzer โฟร์ มันได้เปรียบในด้านความรวดเร็วละกัน ต้องอย่าโผล่เผลอโผล่อ่าเขาเรียกว่าอะไร โผล่โผล่ป้อมออกอะ Sherman อ่า น่าจะ เอ็ม โฟร์ เอ เอ ต่างๆ ช่างมันเถอะ ไม่เห็นละ Sherman ตายไปละ เห็นทิศนี้ตรงไหนวะ เขาอยู่สูงกว่า อ๋อ เห็นละ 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 อย่ามีคนแอบเข้ามาด้านข้างเรานะ เพราะว่าข้างเรามันเจาะได้ไง เออ อะไรวะ รางไม่แตกได้ไงวะ คือปกติยิงอย่างนั้นรางมันต้องแตกแล้วไง เออ เออ อย่างนี้สิ โอ้ยเหี้ยเอ้ย รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ รู้สึกเหมือนโดนล้อมสองด้านตอนนี้ ความรู้สึกกันนะ เห็นละ จอด ปืน เออ โดน gunner แต่ยังไม่มากพอ น่าจะจอดอยู่ที่เดิมอยู่ นั่นไง เห็นละ คันนี้ไม่มี stabilize ด้วย โอ้แม่งรอดได้ไงวะ อืม อยู่บนด้านบนน่ะ ไม่ได้แน่นอน มันไม่มีที่กำบังให้ ต้องหลบอยู่ภายใต้นี้เนี่ยแหละ สตุก้าเพื่อนเรา เห็นรถศัตรูละ จอด จอด เขาไม่ยอมโผล่ปืนต่อ ขยับไปหน่อยก็ได้ โถ่เอ้ย ของงี้ไงถึงไม่ต้องระวังหน่อยอ่ะ ชิ บรรจุนานซะเหลือเกินนะเราอ่ะ เห็นละ อ่า ตรงนั้น โถ เห็นละ แต่ปืนมันไม่ให้ ไม่ให้เท่าไหร่ เสียดาย ไม่เป็นไร ไม่รู้เหมือนกันว่าแผนนี้จะสำเร็จหรือเปล่า แต่ หวังว่ามันจะใช้ได้อะนะ จอด เห็นละ ไม่ใช่ เอ่อ จริงๆมีตัววัดระยะ เมื่อกี้หาไม่เจอ <laughs> ต้องกดใหม่ ไกลเท่าไหร่เอ่ย มากกว่าเก้าร้อย สูงไป ทำไมตัวไม่เป็นไมค์ครับวะน่ะ <laughs> ตัวเป็นมังคอบ เป็นวิธีที่โคตรชั่วเลย เพราะว่าเราโผล่แค่ตัวถังเฉพาะส่วนไง มาเลี้ยวหลบหน่อย หายตัว ที่จริงแค่ใช้ปืนอันด้านล่างอ่ะ มันจะดีกว่านี้เยอะ แต่มันย้อยไง ยืมตัวเพื่อนหน่อย โอเค ขอบใจ ตรงนั้น น่าจะสักพันนิดๆหรือเปล่านะ สูงไปหน่อย ใกล้ไปหน่อย <laughs> ช่างมันเถอะ อ่า เยอรมัน ญี่ปุ่น จีน เยอรมัน ญี่ปุ่นกับจีน เยอรมัน ญี่ปุ่นกับจีน อ่า ใช่ เดี๋ยวนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปแล้วพูดไปหรือยัง แต่ช่องแชทใช้ได้ละ หลังจากที่โดนปิดไปนาน จริงๆอยากอยู่บนยอดไง เพราะว่ามุมกดเรามัน มันก็มีอยู่นิดหน่อยใช่ไหม มันก็มีอ่ะ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าเยอะ แต่ปืน เอ็ม จี ด้านบนเรามันเยอะไง ทางนี้ก็เลยอยากจะเอาปืน จุดห้าศูนย์ แคลในการส่องเอา เพราะเขายิงฮอลเบรกเราตรงจุดห้าศูนย์แคลไม่ได้อยู่แล้ว เอาตรงก็เป็นวิธีที่ชัวร์นั่นแหละ แต่ใครสนนะ มีศัตรูที่เป็นเครื่องบินเยอะนะเนี่ยตอนเนี้ย รอดได้ไงวะน่ะเถอะ เออ รอดอยู่เลยนะ ไม่น่ารอดแล้วแหละ ไฟไหม้แล้วอะ ไม่มีระเบิด โอเค ไม่มีก็เชียละ <laughs> โคตรสวยเลยโถเอ้ย จริงๆแผนที่นี้ก็เป็นเมืองนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไหวหรือเปล่า รู้สึกเหมือนจะอัพ บี อาร์ หรือเปล่านะ มีความรู้สึกมันบอกอ่ะ อ่า เอ็ม สิบ จี เอ็ม ซี ไม่มั่นใจว่า สามจุดเจ็ด หรือ สามจุดสาม แฮะ อืม ไอ้เหี้ยเอ้ย เถอะนี่แหละคอนเทนต์ ก็ว่าอยู่ว่าได้ยินเสียงเครื่องยนต์ ทุกครั้งที่พยายามทำคอนเทนต์อะไรประมาณเนี้ย เลือกคันไหนที่เป็นคอนเทนต์อะไม่เคยได้คอนเทนต์เลย อือหือ เต็ม transmission แต่ไม่โดนอันนี้เพราะไม่มีแรงระเบิด แล้วเพื่อนเราไม่เห็นด้วยเหรอ เออ เพื่อนเรานี่เลวร้ายพอๆกันเลยเว้ยเฮ้ย นั่นรถศัตรูไม่ใช่เหรอ เอาจริงดิ ว่าแต่เป็น เอช อี ยิงทะลุได้เหรอ What? <laughs> What? ว้าว กูโดนไก่จินเข้าให้แล้ว ว้าว น่าเย้ยครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่คือระบบ overpressure ขอแค่สะกิดนิดเดียวอะไม่โดนก็ตายได้ แต่ถามว่าความเป็นจริงมันจะเป็นยังไงทางนี้ก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันแฮะ แต่แบบ ว้าว เมื่อกี้นี่มัน bullshit สุดๆเลยอะ <laughs> เออมึงโดนเขาให้แล้ว แม่งนินิสัยอะผมนิสัยแอนนี่ผมนี่โคตร toxic เลยอะแม่งเป็นแม่งเป็นอาการที่ toxic สุดๆอะการกระทำเมื่อกี้ จริงๆก็ยอมแล้วนะว่าได้ kill อะแต่แบบมัน toxic เหี้ยๆเลยอะ แม่ง toxic แห่งปีเลยเหี้ยแม่งเลวจัดๆอย่าทำ <laughs> เป็นไปได้ก็ทำได้นะ แต่ <laughs> ที่จริงคอนเทนต์มันไม่ใช่ พี สี่สิบ อี นะเนี่ย แต่ ถ้าแม่งได้แต่คิวของ พี สี่สิบ กูก็จะเอาคอนเทนต์ พี สี่สิบ นี่แหละ เปลี่ยนชื่อเลยก็ได้ คอนเทนต์ พี สี่สิบ อย่างเงี้ย มีสตุกตามหลังอันนี้อยู่เหรอ โอเค ไอ้เหี้ยสตุกยิงว่าวอีกต่างหาก เพิ่งรู้นะว่า จุดห้าศูนย์แคลยิงทะลุหลังคาสตุกทรีได้เนี่ย ปกติรู้ไงว่าสตุกทรีมันมีกรอแต่ไม่รู้ว่าหนาขนาดไหนอะ เชี่ยอะไรวะน่ะ อะไรสีฟ้าฟ้า คืออะไร อ๋อไม่ใช่ เศษเครื่องบิน <laughs> มองไม่ออกอะว่ามันคืออะไรอะก็เลยกราดไป ยังไม่เป็นเศษเครื่องบิน <laughs> เออได้ได้มุมเฮียอีก อันนี้คือมุมเฮียจัดๆเลย มุมอย่างเงี้ยแย่สุดๆเลย แสงเข้าตาเงี้ย เออ โคตรเลวเลย นั่นศัตรูนั่นน่ะ เห็นอยู่แวบๆ เออ เออ เถอะ คืออรถ ทีสามสี่เหรอ มองไม่ค่อยออกแฮะ มองไม่ออกอะว่าเป็นอะไร ทีห้าสิบใช่ป่ะนะ นึกออกแค่ทีห้าสิบอะ เอ๊ะเรานี่มันน่ารำคาญจริงๆเลยรู้หรือเปล่าเนี่ยฮะ เบลอ มองไม่ออกว่าคืออะไรมันเป็น ที ห้าสิบ แต่ใส่อันนี้ลายพรางเอาไว้แต่ทางนี้มองไม่ค่อยออก อืม ครั้งนี้ อ่าเกือบเกือบ top tier ละมั้ง top tier หรือเปล่าไม่ Panzer เอฟ สอง นั้นน่าจะ สามจุดศูนย์ น่าจะเกือบเกือบมันก็ top tier นั่นแหละนะ หรือว่าใช้ตรงนี้เป็นทางใช้ตรงนี้ก็ได้นะ ที่จริงมันก็ไม่ค่อยใช่มุมดีสักเท่าไหร่อ่ะแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรแล้วนะ ซ่อนตัวรถก่อนดีกว่า อืม อืม โดนเกือบทุกอย่าง เถอะ ว่าวเด็กต่างหาก โอ้ยเฮียเอ้ย เห็นนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เพื่อนเราจัดการเอาก็ได้ อ่า อันนี้ map issue นะเนี่ยมีปัญหาเรื่องแผนที่นะเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามถ้าบุกมาได้เงี้ยมัน spawn camp ได้เลยไงเลยเป็นปัญหาของแผนที่ เมื่อกี้เห็นศัตรูหรือเปล่านะ เราต้องย้อนกลับไปดู B ซะหน่อยแฮะ รู้สึกเหมือนจะมีศัตรูอยู่ B ความรู้สึกอะนะ อ้ายโดนกวน เห็นละเถย อืม ตรงนั้นเหรอ ประมาณไหนกันนะ ทางนี้มองไม่เห็นน่ะ โอ้ย ดีนะแรงระเบิดมันอวยให้เราพอดี ลองให้มันไม่ให้ดูสิ เครื่องบินเยอะจังเลย เออ แอบหลบก่อนดีกว่า เพราะมองไม่เห็นข้าศึก เลยขอแอบหลบสักเดี๋ยว เห็นละ เอ่อ อ่า เสร็จแล้วต้องหลบ เพราะเราบรรจุนาน แต่รู้ว่าประมาณ สี่ร้อย เมตร นั่นไง สี่ร้อย เมตร เอ้ยเหี้ย โดนนะ แต่ไม่หนักพอ เดี๋ยวบรรจุใหม่อีกรอบนึง โอ้โห คนอะไรแม่งจะดวงดีขนาดนี้วะเนี่ย เออ แม่งดวงดีชิบเป่งเลยอ่ะ เพราะว่าโดนไปสามนัดเต็มๆอ่ะ แต่กลับ โอ้ my god ยังไม่เห็น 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 อย่าเพิ่งเห็นนะ เขายังไม่เห็น เขายังไม่เห็น เดี๋ยวเราถอยกันดีกว่า ไม่เห็นเลยทั้งนั้น พวกนายไม่เห็นเลยทั้งนั้น แถวนี้ปลอดภัย ไม่มีศัตรู พวกนายคิดไปเอง ใช่ พวกนายคิดไปเอง ไปละ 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 เพราะว่าคิดว่าศัตรูน่าจะอยู่ใน B ความรู้สึกมันบอก ไม่ในก็อยู่ใกล้ๆ โอเค ไม่มีละ เพื่อนเราจัดการให้เรียบร้อย เห็นละ เอ้ย เหี้ยแม่งไม่เข้าไอ้สัตว์ กระสุนพอดีต่างหาก จุดห้าศูนย์แคลหมด เอาเสือกยิงกูคนเดียว <laughs> ยอดเยี่ยมเพื่อน <laughs> โทษที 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 แต่ว่าหลังมันเข้า รถ อ่า ก็น่าจะพวกอันนั้นนั่นแหละ นึกชื่อไม่ออกอะแต่รู้จักอะ รถถังเบา เออกว่าจะนึกชื่อออก <laughs> เรียกรถถังเบาไม่ออก อืม ด้านซ้ายเรามี อ่า ซูร้อยยี่สิบสองอยู่ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา อ่า ยอดเยี่ยมเลย อุตส่าห์ขับมา ซูร้อยยี่สิบสองอยู่ด้านซ้าย แต่ไม่รู้ว่าตรงไหน แค่รู้อะ อันนี้อาร์ตี้เพื่อนหรืออาร์ตี้ศัตรูเนี่ย ถ้าเป็นอาร์ตี้เพื่อนนี่สวยเลยนะ
Another zone captured.
อืม เออ เออ อ๋อ ออกนอกขอบแล้วนี่หว่า ถอยกลับกัน เธอที <sighs> นึกว่าจะไม่ได้คอนเทนต์แล้วซะอีก นั่งเล่นตั้งนานเนี่ย อ่ะ วันนี้ก็ขอพอกันก่อนละกันนะฮะ ครั้งนี้ก็จริงๆก็หลายตาละมั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตา มันก็ยังดีอยู่อะ อย่างน้อยห้าตาก็ได้อะไรบ้าง อ่า อย่างน้อยมันก็ชนะอะ <laughs> อย่างน้อยมันก็ชนะ ก็โอเคอยู่ อ่ะ วันนี้ก็ขอจบกันไปก่อนละกันนะฮะ ไว้เดี๋ยวมารอกันคลิปหน้าละกันนะฮะ บ๊ายบายนะฮะ